ผมอยากจะพูดเรื่องไอ้ส้มแดงหน่อยเอาสักหน่อยหนึ่ง
อ้าวดีฮะ
ได้ครับดีครับ
เมื่อก่อนนี้คือมันทะเลาะกันระหว่างเหลืองกับแดงใช่ไหม
ใช่
ชั่วโมงเนี่ยเหลืองแดงไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
เหลืองแม่งก็อยู่ของเหลืองแดงก็อยู่ของแดงมันไม่กระทบกันแล้วนะแต่ว่าส้มกับแดงนี่แม่งด่ากันจริงเลย
จริงจังครับ
ผมจะบอกว่าเป็นธรรมดาที่เฉดของสีมันจะมีคนอยู่จำนวนหนึ่งที่อยู่ปีกของเฉดของสีนั้น
สุดทางนั้น
ครับ
ๆเป็นธรรมดาที่เขาจะเกิดการปะทะกันบ้างมีคนชอบมาเล่าเรื่องนี้ผมฟังว่าเขาไปได้ยินมาไปอ่านมาว่าพวกส้มแดงเนี่ยเขาทะเลาะกันหนักมากเลยเขาเป็นสงครามเขาจะแตกแยกอย่างนั้นผมจะบอกว่าไม่ใช่ทั้งแดงและส้มส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ด่ากันแบบนั้น
ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ
โดยส่วนใหญ่เลยนะเขาก็จะพิจารณาเลือก
ครับ
แยกแยะ
แยกแยะเลือกไปส่วนพวกที่อยู่ปีกที่ถล่มกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขาอย่าคิดว่านั่นเป็นทั้งหมดคนอย่างพวกเราเราเนี่ยที่ไม่ได้ไปถล่มไปถล่มมาเนี่ยไม่ต้องไปแคร์เราปล่อยให้เขาถล่มกันอยู่ของเราไปถึงเวลาเราก็ไปกาอย่าไปขยายมันเท่านั้นแหละมันไม่มีใครเขาถล่มกันแบบนั้น
เราก็พูดเหมือนกันดีใจมากที่มีรุ่นใหญ่แบบพี่หนูริ่งเนี่ยมา confirm ให้ <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลยฟิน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 
สำหรับเจ้าของเพจนะครับที่ยิงโฆษณาแล้วค่าโฆษณาแพง ค่าโฆษณาสูงๆนะครับ ลองเอาคอร์สนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะใช้กับ การยิงโฆษณาได้นะครับ คือจริงๆแล้วความตั้งใจจริงผมแค่อยากจะทำคอร์สที่วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้งานนะครับในโซเชียลมีเดียเฉยๆนะฮะเพื่อให้ได้ Organic Reach ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ ดันมี ผู้ใช้ที่มีประสบการณ์เขามาลองซื้อไปนะครับ แล้วเขาเอาไปประยุกต์ใช้ทำให้ค่าโฆษณาของเขาลดลงถึง 10 เท่าเลย แล้วก็มีอีกรายหนึ่งนะครับ เป็นผู้ใช้ที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ซื้อเอาไปประยุกต์ใช้ปรากฏว่าพอปรับใช้ตามคอร์สนี้แล้วอ่ะ เขาบอกว่าพอเขาหยุด ad น่ะ reach มันไม่ค่อยตก เขาส่งรีวิวมาให้ดูด้วยนะครับ ถ้าท่านใดอยากทราบว่ารีวิวอยู่ตรงไหนก็ไปดูในโพสต์ข้างล่างได้นะครับผมโพสต์ไว้แล้วนะฮะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยซื้อไปแล้วอ่ะ แล้วเขาปรับได้ภายในสัปดาห์2สัปดาห์เองผมว่า เขาเก่ง <laughs> เขาเก่งจริงนะครับก็ไม่คิดว่าคอร์สของเราจะเป็นประโยชน์ขนาดนี้นะครับ ก็คอร์สนี้เนี่ย 2,999 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หลังซื้อคอร์สไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ถามได้นะครับ กลับมาถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องคอร์สหรือนอกคอร์สนะครับ ถ้ารู้ผมตอบให้ ถ้าไม่รู้ผมก็จะไปค้นหามาให้ โอเค ขอบคุณมากครับ คอร์ส 2,999 บาทนะ ทักแชทได้เลย ครับ ขอบคุณครับ